ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่องนิยายวายฟังฟินฟินช่องนี้มีแต่นิยายวายสนุกสนุกนะครับ รีรันนิยายวายในดวงใจมาเฟียที่รักวันนี้เสนอเป็นตอนที่ เก้าสิบสอง ที่มีชื่อว่า คำสั่งคืองาน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็มาลุ้นเอาใจช่วย คุณฟังซัวกับไอ้เข้มนะครับ โมเมนต์น่ารักน่ารักกำลังจะมาแล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังกันได้แล้วครับไอ้เข้มมันนั่งอยู่ที่หลังระเบียง จนหมดไปหลายมวนกว่าลูกน้องของมันจะขยับตัวตื่น เสียงดังก็แกกก็แกก ตามมาด้วยเสียงโหวกเวกไววายที่ดังสนั่นไม่ขาดสาย ตามภาษาของคนหมู่มาก และตอนนี้ก็ กำลังทำลายบรรยากาศอันแสนสงบสุขไปเรียบร้อยแล้ว นี่นึกว่ามีคนอยู่เป็นร้อยเลย ไอ้เข้มมันนึกในใจ พร้อมกับส่ายหน้าทันทีที่ได้รู้ว่ากำลังจะสิ้นสุดช่วงเวลาอันแสนสงบสุขของมันไปแล้ว ลูกพี่ เราได้งานไหมลูกพี่ ไอ้ปอนโผล่หน้าพรวดออกมาที่หลังระเบียงห้องที่ไอ้เข้มมันนั่งอยู่ พร้อมกับยิงคำถามที่เหมือนกับว่า มันได้นอนฝันถึงคำตอบดีๆเอาไว้ทั้งคืนมาแล้ว มึงรู้ได้ไงว่ากูถามเขาแล้ว ไอ้เข้มหันหน้าไป พร้อมกับบุหรี่ที่คาบอยู่ที่ปากจนเกือบจะทิ่มตาของไอ้ปอน เลยทำให้มันตกใจจนร้องเสียงหลง เฮ้ย หวยลูกพี่เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว <laughs> ดีเท่าไหร่แล้ว ลูกพี่ไม่เอาบุหรี่จี้หน้ามึงโผล่พรวดไปขนาดนั้นแหม แล้วเสียงหัวเราะลั่นของพวกมันสี่คนก็ดังขึ้นระงมไปทั่วทั้งห้อง ไอ้นนท์พูดเสริมพร้อมกับเอาผ้าเช็ดตัวที่คล้องอยู่ที่คอของมัน ปาใส่ไอ้ปอนเพื่อให้มันเข้าไปอาบน้ำต่อจากตัวเอง ว่าแต่ สรุป ได้ไหมอะพี่ ไอ้นนท์เองก็เอ่ยถามขึ้นเมื่อไอ้ปอนมันเข้าไปในห้องน้ำแล้ว ในบรรดาลูกน้องของไอ้เข้ม ก็มีไอ้นนท์นี่แหละที่ดูเป็นงานเป็นการที่สุด มันให้ไปเจอที่ร้านอาหารข้างโรงพยาบาลพรุ่งนี้ก่อนสิบโมง ไอ้เข้มตอบเสียงอู้อี้เพราะตอนนี้คาบบุหรี่เอาไว้ที่ปาก แต่นั่นก็เพียงพอ สำหรับข่าวดี ที่ได้รับ ทำเอาไอ้นนท์ยิ้มกลิ่มออกมาทันที มันคงเป็นเพราะค่าใช้จ่ายที่เยอะแยะมากมายของมัน ไม่ว่าจะเป็นค่าเทอมค่าห้อง ค่ากิน แล้วก็ค่าอื่นๆอีกมากมายหลายอย่าง มันเป็นค่าใช้จ่ายของคนถึงสี่คน ยิ่งดูว่ามากขึ้นไปใหญ่ ทางเดียวที่จะหาเงินให้ได้มากพอสำหรับค่าใช้จ่ายของทั้งสี่คน และหาให้ได้ไวที่สุด ก็มีอยู่ทางเดียว คือวิธีหาเงินทางลัดแบบนี้แหละ เสี่ยงแต่ก็คุ้ม ถ้าจะพูดให้ดูดีหน่อย มันคือการรับจ้างทำงานไม่ดี เล็กๆน้อยๆให้กับพวกมาเฟียที่มันไม่สามารถจัดการเองได้ หรือไม่สะดวกที่จะจัดการเองแค่นั้นแหละ อาจจะมีหลายๆเหตุผลที่ทำให้พวกมัน จัดการเรื่องเหล่านี้ไม่ได้ด้วยตัวเอง หนึ่งเลย คือ เรื่องเวลาที่กระชั้นชิด หรือสองไม่อยากลงมือเองเพราะมันจะโจ่งแจ้งเกินไป จนกลายเป็นที่จับตามองจากหลายฝ่าย หรือสาม เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ จากทางการหรือศัตรูของตัวเองแค่นั้นเอง ยังไงก็ตามสิ่งเหล่านี้มีความเสี่ยงต่อชีวิตของคนอย่างพวกมันเอามากๆไม่ว่าจะเป็นการเสี่ยงต่อการตกเป็นแพะรับบาป ถูกยืมมือฆ่า ถ้าไม่รอบคอบพอก็อาจจะโดนจัดหนักได้ง่ายๆ เหมือนกับคำพูดที่ว่า คิดจะทำงานใหญ่ใจต้องนิ่ง ต้องทันเกม และสมองต้องไว อีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ไอ้เข้มมันถูกเลือก ให้ได้รับงานกับนายใหญ่ เพราะเหตุที่มันเป็นคนฉลาดรอบคอบ และทำงานละเอียดสุดๆ คุณฟังซัวบอกว่าทำงานแบบนี้ต้องมีเหลี่ยม ซึ่งนั่น ก็คงเหมือนไอ้เข้ม มันผ่านบททดสอบจากเขาแล้วในระดับหนึ่ง ซึ่งก่อนจะได้รับงานนี้ สิ่งต่างๆที่มันพร่ำสอนลูกน้องของมันมาโดยตลอด แต่ก็อย่างว่าแหละ ไม่ได้เรื่องได้ราวเลย เข้าหูซ้ายทะลุหูขวา แต่ก็ทิ้งกันไม่ลงอยู่ดี เพราะพวกมันเป็นมากกว่าเพื่อน แต่มันคือพี่น้องกันไปแล้ว และอีกอย่างคือลูกน้องมันเคารพเชื่อฟังลูกพี่เอามากๆ ก็เพราะไอ้เข้มมันไม่เอาเปรียบใคร ให้ทุกอย่างเสมอภาคกันเสมอ เปรียบเสมือนมันเป็นลูกพี่ใหญ่ ทั้งที่อายุก็เท่าๆกันหมด ลูกพี่ แล้วตอนนี้เรากินอะไรอ่ะ หิวแล้ว แหกขี้ตามาก็จะกินเลยนะมึง เอาตังไปซื้อ เอาบะหมี่มาต้มกิน ไป เดี๋ยว ใช้ตังให้เป็น ร้อยหนึ่งซื้ออะไรได้บ้าง ไข่ ดีมาก ลูกพี่ ลูกพี่ ให้อีปอนมันไปคนเดียวเหรอ เอา มึงอยากไปมึงก็ไปสิ ไอ้ปอนเอ่ยหลังจากที่อาบน้ำออกมาจากห้องน้ำได้ ก่อนที่จะวิ่งตามมาด้วยไอ้นบ ตรงดิ่งมาหาลูกพี่ใหญ่ พอพูดถึงเรื่องกินก็หูผึ่งกันทั้งคู่ ไอ้เข้มมันยื่นตังแบงค์ร้อย ให้กับลูกน้องทั้งสองคน พวกมันก็รีบคว้าหมับเอาทันที แล้วก็วิ่งแจ้นออกจากห้องไป วิ่งไวอย่างกับลิง ยังไม่ทันจะสุดเสียงของลูกพี่มัน ไอ้นบก็ใส่เกียร์ตามไอ้ปอนไปไม่เห็นแม้เงา ลูกพี่มันไม่รอ ไอ้ปอนรอมันก่อน แน่จริงมึงก็ตามกูให้ทันดิวะ <laughs> รอกูด้วย เฮ้ย ไม่รู้จักโต ไอ้เข้มมันบ่นพึมพำออกมา พลางขมวดคิ้วอยู่คนเดียว แล้วก็ถอนหายใจดังเฮือก จริงๆต้องดูแลน้อง หรือว่า ดูแลลูกกันวะเนี่ย ยังไม่ชินอีกเหรอพี่ กูนึกว่าเด็กป ห้า <laughs> ก็จริงอะ ไอ้นนท์ พูดพร้อมกับหัวเราะลั่น ครับ เมื่อเสียงสั่นจากโทรศัพท์ดังขึ้นไอ้เข้มมันก็เหลือบมองหน้าจอแล้วก็ต้องแปลกใจ เพราะเบอร์โทรที่หน้าจอเป็นเบอร์ที่เพิ่งวางสายจากมันไปได้ ไม่นานนี้เอง โทรมาทำไมอีกวะ เย็นนี้นายใหญ่ให้ไปเริ่มงานได้เลย เจอกันที่พาราไดซ์ก่อนสองทุ่ม ครับ แล้วเจอกันนะ ฮะ ไอ้เข้มมันนั่งอึ้งไปพักหนึ่ง ก่อนจะตกปากรับคำกับคุณฟังซัวไป ถึงแม้ว่าในหัวจะมีคำถามมากมาย แต่ก็เลือกที่จะไม่สงสัยในตัวของผู้ว่าจ้าง จะดีกว่า เพราะงาน คือสิ่งที่สั่งให้ทำ ไม่ใช่สิ่งที่ควรสงสัย นี่คือคติประจำใจของมัน แต่คำพูดที่ว่า แล้วเจอกันนะ นี่มันยังไงกัน พอนึกถึงคำพูดนี้ มันก็ถึงกับขนลุกแปลกๆ ทำไมถึงไม่รู้จักชินสักทีวะเนี่ย อีบ้าเอ้ย ถึงจะไม่ใช่คำหวานแต่มัน ก็ยังรู้สึกขนลุกอยู่ดี จบตอนที่ เก้าสิบสอง ลงไปแล้วนะครับสำหรับนิยายวายเรื่อง มาเฟียที่รัก พวกเขากำลังถูกสั่งให้ไปที่ไหนกันนะ โปรดติดตามรับฟังได้ในตอนต่อไปในวันถัดไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปนิยายวายเสียงจากช่องนิยายวายฟังฟินๆช่องนี้ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ